ชื่อนางเคียงเดือนสงวนชื่อนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน โคขุนสุรินทร์โกเบครบวงจรตำบลสลักได ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกษตรกรที่เลี้ยงโคในจังหวัดสุรินทร์รวมตัวกัน ระดมหุ้นแล้วก็ทำเป็นตลาดนัดซื้อขายแลกเปลี่ยนโคกระบือ พอถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ราคาวัวมันตกลงอย่างมากเลย คราวนี้เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรดีที่ได้ราคาที่ดีเกษตรกรจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เลยมองไปที่ สายพันธุ์ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกก็คือโควากิว แม่พันธุ์ที่จะเอามาใช้เนี่ยต้องมีการขึ้นทะเบียน ขึ้นทะเบียนเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพันธุกรรมที่เราใช้ไปกับวัวที่มีในบ้านเราเนี่ยเป็นลูกผสมสายพันธุ์ไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ ก็ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน มี แม่พันธุ์ต้นน้ำที่ขึ้นทะเบียนอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย กว่าแม่ มีโคขุนอยู่ หกร้อย กว่าตัวนะคะ ในส่วนของการตลาดเอง ก็มีบริษัทที่สนใจเข้ามารับซื้อ คือเราใช้ตลาดนำการผลิต เขามีความต้องการเท่าไหร่เราก็ผลิตให้ตามจำนวนเท่านั้น คือทุกตัวที่ออกมาในวิสาหกิจเราเนี่ยมีที่ขายทุกตัว ในปัจจุบันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ ก็คือในช่วงแรกๆที่เราเลี้ยงเนี่ยเราก็ไปศึกษาดูงานจากของพลยังคำเขานะคะ มาแล้วเราก็มาปรับเลี้ยงฟาร์มเลยจนกระทั่งหอการค้านะคะ เข้ามาอพอทางหอเข้ามาก็เริ่มคุยกันเรื่องมาตรฐานตั้งต้นก่อนก็คือ จี เอฟ เอ็ม นะคะ มาตรฐานเริ่มแรกที่เราเริ่มขอกันมา พอได้รับมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม เริ่มขึ้นหลายๆฟาร์ม เราก็มองมาตรฐานที่สูงขึ้นที่เป็นมาตรฐานมาตรฐานสากลนะคะ ก็คือมาตรฐาน จี เอ พี การปฏิบัติการที่ดีในฟาร์ม เกษตรประเภทโคเนื้อ ซึ่งการขอมาตรฐาน จี พี เนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาจากของ จี เอฟ เอ็ม ก็คือต้องมีสัตวแพทย์คุมฟาร์มนะคะ แล้วก็มีการตรวจ โรคของวัว เจาะเลือดทดสอบโรคปลอดทั้งหมด สี่ โรค คือปลอดปากเท้าเปื่อย นี่สำคัญเลย มีไม่กี่ฟาร์มในประเทศไทยนะคะ ที่เป็นฟาร์มโคเนื้อแล้วได้ มีปลอดปากเท้าเปื่อย ปลอดแท้งติดต่อ ปลอดวัณโรค แล้วก็ปลอดสารเร่งเนื้อแดงในโค ก็เริ่มจากที่บอกค่ะ ตลาดนำการผลิตเนี่ยตลาดยังต้องการอีกเยอะ แต่ว่าด้วยต้นทุนเราในเรื่องของเงินนะคะ มันไม่พอ แต่เรามีต้นทุนของกลุ่มก็คือมีประสบการณ์ในการเลี้ยงโคสายพันธุ์เนี่ยลูกผสมวากิวเนี่ยเราก็ถือว่าเรามีประสบการณ์ เยอะที่สุดในประเทศไทย เพราะเราเริ่มเป็นกลุ่มแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีความมั่นใจว่า ถ้ามีแหล่งทุนที่เข้ามาส่งเสริมหรือเติมให้เราบวกกับประสบการณ์ที่เรามี แล้วก็ตลาดที่พร้อมจะจะรองรับเนื้อที่มีคุณภาพของเราพร้อมมาตรฐานฟาร์มที่ดี ก็สามารถที่จะขยายออกไปได้ เราก็คงเป็นเนื้อลูกผสมสไตล์ไทยที่เราหนึ่งเน้นความนุ่มของเนื้อวัวเนี่ย มาจากวัวที่อายุน้อยเพราะว่าเราวัวเข้าเนี่ยเราเอาเข้าแต่อายุห้าเดือนเลี้ยงขุนจนอายุ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เดือนจะได้ความนุ่มจากไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อซึ่งสายพันธุ์วากิวก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่ามีไขมันแทรกที่เยอะแล้วก็รสชาติเนี่ยรสชาติของเนื้อมาจากไหนอันนี้คือทีเด็ดก็คือรสชาติเนี่ยมาจากอาหารที่วัวกินเข้าไปรวมถึงสภาพแวดล้อมที่เห็นเนี่ยค่ะการจัดการคือเขาต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดแล้วก็สงบนะคะมีการทำความสะอาดทุกวันแล้วก็การปฏิบัติการในฟาร์มทั้งหมดต้องทำด้วยความนุ่มนวลก็คือเลี้ยงวัวต้องให้เขาอยู่กินอิ่ม นอนอุ่นมีการ ดูแลสุขภาพที่ดีไม่มีการรบกวนสัตว์ทำให้เนื้อที่ได้มีรสชาติที่ดีจากอาหารแล้วก็การจัดการค่ะ การจัดการในด้านอาหารเรามีอาหารที่มีส่วนผสมของอาหารข้นเนี่ยมาจากสิ่งที่มีชื่อเสียงของสุรินทร์คือข้าวหอมมะลิวัวเรากินไปข้าวหอมมะลินะคะรำข้าวหอมมะลิแล้วก็ฟางข้าวหอมมะลิทำให้มีกลิ่น เนื้อที่แตกต่างจากของที่อื่นแล้วก็การเลี้ยงดูเนี่ยสูตรอาหารเราจะให้สูตรอาหารที่ แบ่งเป็นสามช่วงระยะนะคะก็คือหย่านมลูกวัวหย่านมต้องการอาหารที่โปรตีนสูงอาหารหยาบเนี่ยมาจากหญ้าที่มีคุณภาพที่ดีคือใช้แพงโกล่าแห้งหรือเนเปียปักช่องนะคะพอช่วงที่สอง ก็จะลดโปรตีนลงมาหน่อยอาหารหยาบจากมีหญ้าอย่างเดียวเราเริ่มให้ฟางพอระยะสุดท้ายเนี่ยไม่กินหญ้าละเขาจะได้กินแค่ ฟางอาหารข้น แล้วก็มีกากมันกากมันหมักนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องเครื่องหมายการค้าหรือเรื่องแบรนด์ทางหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านประธานสมบัติท่านก็กรุณากับทางกลุ่มช่วยประสานงานเรื่องการขอ จดทะเบียนเรื่องนี้ให้นะคะเราเองอะถ้าลำพังเกษตรกรไม่ได้สนใจค่ะแต่พอทางหอเข้ามาแนะนำว่าเราต้องมีแบรนด์ของตัวเองและแบรนด์นี้ใครจะมาก๊อปมาทำซ้ำหรือมาสวมทำให้เกิดความเสียหายไม่ได้อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของเกษตรกรอีกอย่างหนึ่งนะคะได้ใช้ภาษาถิ่น บวกกับสายพันธุ์ก็คือสะเรนวากิวสะเรนหมายถึงสุรินทร์นะคะแต่เป็นภาษาท้องถิ่นในอนาคตที่มีการใช้ได้แล้วก็มีการบังคับใช้ออกมาเห็นว่าจะเป็นปีหน้านะคะเราก็จะได้ใช้แบรนด์นี้ซึ่งตอนนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนให้คุ้นเคยกับสะเรนวากิว
ทีนี้ตลาดนะปัจจุบันนะคะค่อนข้างแข่งขันสูง ไม่ว่าจะเป็นวัววัวธรรมดาทั่วไปเป็นชาโลเร่บราห์มันแองกัสแล้วก็มาจนมาถึงเป็นวากิว ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือตัวลูกค้าให้ความสนใจ เพราะว่าเนื่องจากรสชาติที่ไม่เคยเจอที่ไหน ไม่คิดว่าเนื้อไทยจะดีได้ถึงได้ถึงขนาดนี้ค่ะ พอได้ลองเทสได้ลองชิมแล้วก็กลายเป็นติดใจ ทีนี้ตลาดก็เลยเปิดกว้างขึ้น ทำให้เนื้อไทยวากิวได้รับความนิยมสูงขึ้นมากเลยค่ะค่ะ จุดเด่นหลักๆเลยนะคะ ก็คือมันวัวใกล้เคียงกันกับมันวัวของวากิวแท้ๆที่ญี่ปุ่นเลย มีมันวัวที่เป็นสีขาว และลายมันแทรกด้วยความที่เลี้ยงดูอย่างดี คือลายมันแทรกก็จะเป็นลายถี่คล้ายคลึงกับของแท้มากๆ ก็เลยมีความสนใจค่อนข้างสูงมากเลยได้ได้มาทำร่วมกันค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบกันในเรื่องของรสชาติเอามาวางเนื้อสามชนิดเลย ก็คือมีเนื้อญี่ปุ่นแท้ มีเนื้อไทยวากิว แล้วก็มีออสเตรเลียนวากิว ถ้าเทียบกันเนี่ย เนื้อไทยของเราอ่ะเป็นที่สอง แล้วก็เป็นเนื้อออสเตรเลียนเป็นที่สาม ถ้าลองในเรื่องของรสชาตินะเราไม่แพ้ใครเลยค่ะ แต่ถ้าถ้าเป็นเรื่องของราคาเราอาจจะแพ้ของออสเตรเลียน แต่ว่าเราก็จะไปชนะของญี่ปุ่น ซึ่งถ้ารสชาติที่เป็นกลางที่สุดเพราะว่าทานได้ง่าย ทานได้เยอะ ว่าเนื้อไทยวากิวนะเป็นที่ที่น่าสนใจที่สุดแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้ค่าเฉลี่ยสมมติว่าเดือนหนึ่งอะค่ะ ก็คือเราเชือดประมาณสิบตัวใช่ไหมคะ ก็คือค่าเฉลี่ยวัวตัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณแสนหนึ่งถึงแสนสองสูงสุดที่เคยเจอนะคะ ก็เจอเคยเจอมาอยู่ที่ราคาตัวละแสนแปดก็เคยเจอละ อย่างที่บอกค่ะ เชือดสองตัวตัวหนึ่งแสนแปดตัวหนึ่งแสนสองรวมออกมาแล้วสามแสนมีเหรอคะที่ว่าจะไม่มีความสุขในการเลี้ยง <laughs> ผลตอบรับดีแน่นอนค่ะ
ครับผมสมบัติสมบูรณ์เทศนาครับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเป็นจังหวัดที่เน้นหนักเรื่องของการทำเกษตรกรนะครับส่วนใหญ่นะครับจะปลูกข้าวแต่เนื่องจากปัญหาเรื่องราคาข้าวหรือราคาพืชผลเศรษฐกิจนะครับต่างๆมีการตกต่ำนะครับทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะครับเกษตรกรในสุรินทร์จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้ผมนะครับได้มีโอกาสไปปรึกษากับท่านอาจารย์สมบัติธีระตระกูลชัยไปปรึกษาท่านว่าทำอย่างไรเกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์ถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นและก็ท่านได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์การเลี้ยงโคมานะครับมาให้คำปรึกษาเกษตรกร ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณสามปีเศษๆส่งผลให้เห็นว่ามีความเติบโตในเรื่องของการทำธุรกิจและเรื่องของการสร้างรายได้ให้เกษตรกรเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งโคที่เราเห็นในวันนี้นะครับเป็นโควากิวสายพันธุ์วากิวนะครับโดยที่ว่าทางเราได้จดทะเบียนการค้าใช้ชื่อว่าสเลนวากิวนะครับซึ่งเป็นเป็นมาตรฐานของสุรินทร์ที่จะใช้ในการโปรโมทและก็สร้างมูลค่าให้จังหวัดสุรินทร์ต่อไป คนที่ชอบรับประทานเนื้อลองมาทานเนื้อสเรนวากิวของเราดูแล้วจะทราบว่าเนื้อสเรนวากิวของเรามีคุณภาพที่ไม่แตกต่างจากเนื้อที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยมีความอร่อยแล้วก็นุ่มนะครับแล้วก็ละลายในปากเหมือนกับเนื้อของประเทศญี่ปุ่นผมเองนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาลองรับประทานเนื้อสเรนวากิวดูนะครับ